สวัสดีค่ะ เจอกันบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้หมอก็ IF แล้วประมาณเรียกว่า 16 ชั่วโมงอย่างน้อยนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นอาหารกลางวัน ก่อนที่จะเป็นอาหารกลางวัน IF นะคะ หมอก็เริ่มด้วย BIOS 7 นะคะ BIOS 7 จะช่วยในการที่จะดักน้ำตาลแล้วก็โปรตีนนะคะ หมอก็จะผสมใน shaker ของหมอเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรทานกันนะคะ ก็คือในขณะที่เราจะเตรียมอาหารเราก็ BIOS 7 นิดนึงก่อนนะคะ ก็ผสมน้ำง่ายๆ อร่อยๆนะคะ อร่อยที่สุดค่ะ คือ BIOS 7 เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่จะช่วยดักน้ำตาล แล้วก็ไขมันแต่ว่ามีสำคัญก็คือมีโปรไบโอติกส์ที่หมอชอบมากๆนะคะ รสชาติดีค่ะ อร่อยค่ะ ก็คือเราจะกะเวลาประมาณ 10-15 นาทีก่อนมื้ออาหารทุกครั้งนะคะ เพราะหมอรู้ว่าเดี๋ยวหมอจะเตรียมอาหารใช่ไหมคะ ก็ทานไปซะก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ